เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตข่าวดีสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนานะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook สวัสดิการทันข่าว อัปเดตเงินช่วยเหลือชาวนา แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หลังจากที่พี่น้องเกษตรกรชาวนารอคอยอย่างมีความหวังนะคะ เมื่อประกันรายได้ข้าวปีสี่และไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ยังไม่ผ่านครม.จนถึงณวันนี้นะคะ โดยล่าสุดเพจ Facebook สวัสดิการทันข่าวได้อัปเดต เพื่อความเข้าใจง่ายๆและไม่งงนะคะ เงินช่วยเหลือชาวนา โดยเพจ Facebook สวัสดิการทันข่าวได้ชี้แจงตามภาพประกอบนะคะ ที่แอดได้ขึ้นให้ดู โดยได้อัปเดตว่าเงินช่วยเหลือชาวนาชี้แจงตามรูปจะได้ไม่สับสน ว่าให้ไร่ละ เจ็ดร้อย บาทสูงสุดไม่เกิน ห้า ไร่ ก็จะได้เท่ากับ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ จะมาแทนไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือไม่ ไร่ละ เจ็ดร้อย เกิดจากงบประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านของกรมการข้าวนะคะ ที่ได้ชี้แจงโครงการสนับสนุนลดต้นทุน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการที่ดำเนินการสนับสนุนเงินอุดหนุนให้แก่กลุ่มเกษตรกร หรือศูนย์ข้าวชุมชนไปจัดซื้อเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อใช้ในการลดต้นทุนการผลิตข้าว ศูนย์ข้าวชุมชน แต่ทางสำนักงบประมาณเห็นว่ารายละเอียดโครงการยังไม่ชัดเจน และช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาก็ประสบภัยพิบัติอุทกภัย น้ำท่วม จึงจำเป็นให้โยกย้ายงบประมาณนี้มาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณ สี่จุดหก ล้านครัวเรือน เพื่อเป็นต้นทุนในการผลิตนะคะ ในส่วนของไร่ละ หนึ่งพัน บาทจ่ายสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ก็จะยังมีอยู่ถึงแม้งบประมาณจัดสรรอาจจะไม่เพียงพอ ก็จะเสนอเข้าครม.ขอให้ใช้งบกลางมาอุดหนุนเพิ่มเติมต่อไปนะคะ อัปเดตล่าสุดจากเพจ Facebook สวัสดิการทันข่าวนะคะ สำหรับมาตรการช่วยเหลือชาวนาปีผลิต หกห้าทับหกหก โดยเข้าบัญชีให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือประกันรายได้ข้าว ห้า ชนิด ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ไร่ละ เจ็ดร้อย บาทไม่เกิน ห้า ไร่นะคะ อัปเดตล่าสุด แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า